ครับก็สวัสดีแฟนๆทุกๆท่านเลยนะคะแฟนๆของซีนุนิวแล้วก็แฟนๆศิลปินท่านอื่นๆด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ทำไมัแผ่วจัง
บ
<laughs> ทำไมเฮียแผ่วจัง
แผ่วแผ่ว
<laughs> เป็นไงบ้างครับมาร่วมงานรอบนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาเข้าดาวน์ที่ ICONSIAM อย่างนี้ครับ
โอ้โหตื่นเต้นฮะตื่นเต้นมากๆครับผมซึ่งปกติกลับบ้านปีนี้แบบว่าเขาดาวที่ ICONSIAM แล้วก็มีศิลปินมากมายแล้วก็แฟนๆศิลปินทุกท่านครับผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมเขาดาวที่
ครับ
ICONSIAM ฮะ
โอเค well เดี๋ยวพี่แปลนิดนึงนะครับ มีแฟนๆอินเตอร์เยอะนะครับผม
ครับ
As for C, Caesar's mentioned that actually today he's very nervous to be here, countdown at ICONSIAM, because there's a lot of uh, artists, celebrity as well. So he's kind of nervous being here, having countdown with all of you. So please make sure when they sing, please give them your biggest support and scream as well. And how about you, NuNew?
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับผม
วันนี้รอดูพลุด้วยครับ
ครับเรา
แล้วก็เดี๋ยวมีโชว์โดรนด้วยนี่ครับผมที่
ใช่
ICONSIAM เขาจัดเต็มมากๆเลย
เต็มจริง ๆ ครับ คือพลุเนี่ยไม่ได้พลุธรรมดานะ เป็นพลุรักโลกด้วย
ครับ
ไม่ได้
ใช่
ผม
ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ไอ้โดรนเนี่ย
อืม
สามดี นี่สามมิตินี่คือแบบอลังการจริง
อันนี้ผมตื่นเต้นมาก
ครับ
ๆอยากดู
จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยฮะที่ได้ดูโดรน
เอาจริงเหรอ
เหมือนกันครับไม่เคยดูเลยครับ
ไม่เคยดูเลย โอ้
เยอะมาก
ว้าว ซึ่งวันนี้ซีนุนิวก็จะเข้าดาวกับพวกเราอีกด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นให้ทักทายแฟนๆนิดนึงนะครับผม
ครับก็สวัสดีแฟนๆทุกๆท่านเลยนะคะแฟนๆของซีนุนิวแล้วก็แฟนๆศิลปินท่านอื่นๆด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ทำไมัแผ่วจัง
บ
<laughs> ทำไมเฮียแผ่วจัง
แผ่วแผ่ว
I bring, I bring all the drama, ma, ma, ma. I bring drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama. Drama, ma, ma, ma. I bring drama, ma, ma, ma. With my world.
ของเธอซะแล้ว มองไปที่เธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอด เจอกันที่เธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด ชอบไม่กอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารักชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ ฉันก็มี เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูโอเคนะ เพื่อว่าเธอได้เขียนหัวใจเพื่อที่วางเอาไว้ ตกลงเป็นพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูโอเคนะ เพื่อว่าเธอได้เขียนหัวใจเพื่อที่วางเอาไว้ เลือกกันไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว เอะอะชอบเดินมากอดบอกคิดถึงตลอดนี่มันใช่ไหมพี่ ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่ไหมพี่ ถามเพื่อความไม่แน่ใจกลัวคิดไกลไปไอ้น้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจ แล้วพี่คิดว่าไง
คิดว่าใช่แน่
พี่แน่ใจใช่ไหม
แน่นอนของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวพี่ใจให้ชัวร์ลุยเลยครับตอนที่จะรอดูตอนเปิดตัว
ชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารักชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ ฉันก็มีสัก เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูโอเคนะ หรือว่าเธอได้เขียนหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เป็นคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ แล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจัง อยู่ๆก็มองอะไรก็เพ้อไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้น จากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวัน หรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว นานา นานา จากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวัน หรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูโอเคนะ หรือว่าเธอได้เขียนหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เป็นคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูโอเคนะ หรือว่าเธอได้เขียนหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ แล้วก็ไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว
ก็แค่มาหลอกหลอกก็เรามันไม่ใช่คนใจง่ายไม่เคยรักใครก่อน ไม่ได้โดนเท่าไร ก็ไม่เพลอใจให้รอ น่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วตั้งเท่าไร คิดว่าแค่หยอก ก็แค่เรื่องหลอกๆเมื่อรู้อีกทีก็ชอบเธอแล้วใครๆก็ดูออก ใช่เคล็ดลับ ทำไมไม่เห็นจะบอกไม่รู้เธอทำไปได้ไง ก็คงต้องยอมสิยอมเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองดูแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจัง
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second, you know night after night, I'll be loving you right seven days a week. You love when I jump right in.
Six, everyone, four, three, two, one. Let's go! Happy New Year!
Happy New Year! The icon of Siam, the icon of our time.